พบและสัมผัสกับคุณเฉลิมชัยมาลัยนาคพร้อมด้วยคุณละพีพรรุ่งพิรม
รำชุดนี้ขอมอบเป็นพิเศษให้กับคณะกรรมการและคณะแม่ครัวทุกท่าน และแฟนพันธุ์แท้ของเฉลิมชัย
และช่วงนี้ชี้แนะ ช่วงนี้ชี้แนะ ข้าวต้มที่แม่ครัวยกมาให้ ลิเกตักใส่ถุงหมดแล้วครับเจ้านาย
แม่ครัวปวดทราบ ขนมก็แขกเหลือเอาใส่ถุงไม่ถึงไม่กาด้วย
ใครชอบ
แมวที่บ้าน
แมวเหมียวอะไร
อีแมวเมียกู
ทุกคนถวายพระพรได้
เงยหน้าได้ทุกคน พี่ไต แสดงว่านะ
ใหม่ๆก็มองก็ว่าเป็นของ น่าชม
หาด้วยเหรอ แม่เป็นคู่จิ้นกันเหรอเนี่ย
ดอกองค์พระคมก็ว่ามันหวานตาหน่อย ไม่มาน่ารักก็รักหน่อย ขอสร้อยก็ให้สร้อยต่อมาที่ไปเดี๋ยวหน้าหน่อย ขอสร้อยก็ให้ สร้อยกันลึก สร้อยกันลึก
กูเข้าใจแล้ว กูว่าเฉลิมชัยก็โอ๊ตต้องแอบได้กันแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
นี่ จังรัก สาวดี แม่ราณี มหาการ วันนี้ขอด่า ว่าหน้าด้าน ร้ายกว่า ฟ้าขาดหลายเท่า ชอบแย่งที่นอน มอนก็ยัง ดูหรือมาเสียง ขายตัว นี่เขาศัตรู ยังเอาทั้งผัว นิสัย ช่างชั่ว อับเฉา
ปากเธอล่อร้ายหยาบคายมากเกินไปนะ
ไม่กลับเลย โอ้โหแดกมัสมั่น วันหลังเขาแดกมัสมั่นดึง
เขาแอบไปจิ้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยว นี่
อะไร
นอกหน้า หึงให้คนอื่นหรือว่าหึงเองกันแน่เนี่ย แต่ไม่ต้องตอบเนี่ย
โอ้
ถ้าหล่อนถามใจฉันนะฉันจะถึงแค่หล่อนนะ
โอ้โห โอ๊ตจ๋า
อะไรโอ๊ต
ถ้ารักพี่นับถือพี่เองอย่างนี้เลย ถ้าเกิดเองเป็นกระเทยนะแก้ผ้าเดินตูดไม่เป็นมัดเลยเหรอลูก
ช่างเป็นผู้อุทิศตนเหลือเกิน
เอ้ยทำไมคนเขาถึงคิดว่ากูเจ้าชู้นักหนาวะ
กล้าพูดไอ้ขาคุย สุริยาจะกลับ คืนกง มาช่วยกันจง กันจับ ที่เขาจะกลับ ก็ไม่ให้กลับ จะมา บังคับ เขา กะเปรียบทั้งชาติพม่า
นี่
นั่นเป็นนาวา ลำโต โถพ่อลูกหมี อีโง่เหลือ อะไรวะ โอ้ ไอ้ลูกหมี หนีก็โง่ ยอมเป็นจิงโจ้เขย่า รู้ไหมเหรอพ่อ จิงโจ้ เขาเลี้ยงเจ้าไม่โล
โอ้โห เป็นไง คุณจะบอกเห็นไม่ถนัดตาให้โอ๊ตโยกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่เอง
สู้ครับ
หมดเสียงหมดเสียงตั้งแต่หัวค่ำ
เจ้า
เสียงแหบเสียงแหบ
จะไม่เข้าข้างเลย
เดี๋ยวเลิกแล้วพี่ติวให้ มันต้องตีลูก
ใช่สิวันนี้มึงร้องสบายแต่หัวค่ำแล้วนี่
สงสัยพี่กูจะโกรธแทนจริงๆนะ ไม่ฟัง พี่โอ๊ตไม่ใช่ ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ตเอาแค่ดัดจริตพอไม่ต้องถึงกับตอแหล
กลางคืนครับกลางวันครับ
ลูกศิษย์พงศักดิ์เนี่ย เหมือนกันเลยเจ้าชู้ทั้งพี่ทั้งน้องเชียว
โอ้จะใช่ พี่ไม่เคย
แต่ในเน็ตให้ล่มนะในเน็ต ให้พึกเชียวมาเป็นผู้ชาย ปากกัด
แล้วมา
ข้ายกเมื่อกี้ ลูกหมี ขนาด
นั่นไง
พี่โอ๊ตเพิ่งหัดหรือเปล่า
มันโยงมันโยง
ระดับพระเอก ช่อง เจ็บ ไอเรื่อง ทีเด็ดบอกเ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ต้องจงต้องจับ รับรองไม่มี
โอ้โห
เฉลิมชัย เขามีแต่เฝ้า
จริงเหรอ
ไม่ยอมห่างไม่ยอมห่าง
นี่อ่ะปี55ปี56มาดูเถอะ
ทำไม
ถึงก็รู้
เขาเฝ้าเขาอยู่ตลอดเวลา พูดจาให้น้องใจคอไม่ดีไม่เคยเข้าข้าง แล้วพ่อ จริงชั่ว เขาโง่เลือชอบโย แต่เรือทะลุ ไอเรือเก่าๆพวกเจ้ามันผูก ควรเก็บเข้ากลุ่ม ของเก่า
ยิ้มยิ้มปากบานเชียว
แล้วพ่อ จริงชั่ว เขาโง่เลือชอบโย แต่เรือ ของเรา เก่งมากเลยนะ
โอ้ไอ้นั่นชอบไอ้นั่นชอบโยไอ้นี่ชอบโยอันแน่
เราเป็นเล่า ม้ากะโหลกอ่ะ โดนม้ากะโหลกไอ้เนี่ยกะโหลกกะลา
ตายแล้วปากคอร้องร้าย มาดีกะโล มาพูดยอกพูดยาว มาพูดยอกเต้าสี นางเป็นใคร พูดไม่ดี มาฟังเรานี้ จะกล่าว เราจะขอ อุปมา ว่าเราเป็น ตัวเก่ง ตัววิ่งก็เก่ง จะแข่ง ก็เก่ง อุ้ยโม้ เพราะเรา มาเป็นตัวเก่า ใจเหรอตัวเท่านี้ ฮะเป็นคนน้อย
เท่านี้แหละที่มันเรียก
ม้าใหม่จะสู้ม้าเก่าได้ไหมเอ่ย
นี่แหละเท่านี้แหละที่มันเรียกมา
เนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรจะชักนำไม่ต้องคิด ใครเขามาอยู่
พี่ไม่เคยทำให้ใครครอบครัวแตกแยก
เดี๋ยว
จริงจริงโอ๊ตจริง
ไอ้ที่พูดออกมาเนี่ยเฉลิมชัยหรือแก
ดูตะแก้วกับนครเลยเลิกกันแล้วอย่าเด็ดขาด
เออเดี๋ยวแกพูดไปเถอะอีก2 เดือนแกก็รู้เองแหละ
รู้อะไร รู้ว่าใครจะมาอ๋อเตรียมตัวไว้เถอะถ้าเล่นหงฟ้าคาขาวหล่อนไม่เป็นหงฟ้าคาขาวตัวนก
เราไม่เกี่ยวนะนี่ช่วยเอาผักไปเทใหม่ปะยืดยานนะก่อนเนี่ยไม่ทันใจเลย
ให้มันไปไหนพี่น้อง
ให้มันเป็น
โอ้โห
เอ็งร้องให้มันฉับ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  ให้มันโชะโชะโชะไปเลย
เจ้าทำก็ได้ดอกเจ้า
อีน้อง
มึงไปเอาแบตเตอรี่มาชาร์จน้องกูหน่อย
หรือเปล่าข้าวกินหรือเปล่าทานกินเปล่าไม่ต้องไปด่าไง เจ้าด่าเราเป็นดอกเจ้า
ไปช่วย
แม่เจ้าขา ผู้หญิงเมืองเลยหนูคงจะด่าใครไม่เป็นเราทำอะไรก็เชื่องช้า ไม่เหมือนผู้หญิงเมืองเราทำอะไรก็พึ่งพึ่งพึ่ง
ใช่สิเพิ่งแบบมึงเนี่ยผัวตายไป3 คนแล้วนี่
ใครว่าตายมึงไม่ได้ตายบ้าไปยังไงไม่เห็นหรือไง
เดี๋ยวมึงเจอม้าตัวนี้แล้วมึงจะรู้สึกเดี๋ยวมึงจะรู้สึก
สุรักก็ดี ของไทย ไม่ใช่ มาไทยมาเท ถ้าใครไปแข่ง เขาก็ ต้องแข่งทั้งวิ่งทั้งแพ้ มีเขา สุรักก็ดี มาแรง
มาแข่ง
ต้องปล่อยให้ฟาดน้ำเปล่า
อ้าว ม้าผสม
มาอวดอ้าง สรรพคุณ
เจ้าของความม้าเจ้าของความ
ว่ามา เจ้าหุ่น เนื้อใคร
ไม่ชอบมึง
จะแข่งที่ไหน
ทำไมมึงยิ้มทำไม
ให้แล้วนะ
กูปวดหัวกับพี่โอ๊ตเลย
มึงช่วยเอาสงสาร
มาอวดอ้างสรรพคุณ ว่ามาเจ้าหุ่นเนื้อใคร จะแข่งที่ไหน มีทีเด็ด ทั้งวิน ทั้งเพลง ก็ต้องเข้า แต่ทำมาอย่างนี้ พี่จะขี่ทั้งคืน
กังน้ำสไตล์
โอ้โหเป็นไง โอ้โห ดูท่าซะก่อน
ท้องพาย
ใครสอน
ออก
เอานี่ก็สงสัยอีกใครสอนแล้วก็มันไปหาที่อื่นมาไง
สอนเป็นเดือนแล้วได้แค่นี้
บอกเข้าไปเลย
ถ้ามาอย่างนี้พี่จะขี่ทั้งคืน แต่ถ้ามา ตัวอื่น เลิกเอา
ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลย
ไม่ก็ไม่
เฮ้ย
มาแล้ว ตัวทำให้ผัวตาย
มึงจะทำอะไรเอ
กูเลยช่วยพี่กู
อ๋อนี่มึงจะเข้าข้างพวกนู้น
เออ
อย่างนั้นได้เสีย
ทำยังไงเนี่ยกูพี่น้องกันกูต้องเข้าข้างกันสิ
อ้าวอย่างนั้นเราก็เข้าข้างนี้ได้เสียเลย
เดี๋ยวกูจัดการก่อนอ่ะส่งมาผัว
ผัวมันเพิ่งมาแต่คนเป่าปีนะผัวมัน
ฟังใช่ท่าเยอะท่าเยอะ โอ้โห นี่ ถีบตั้งอัปพฤกษ์โอ้ย
โอ๊ต
ฮะ
โอ๊ยพี่หนูพี่
โอ๊ตเขาเก็
นี่แล้วเบาหวานยิ่ง
บกดมานานแล้ว
อ๋อ
ขึ้นตา
มีหน้ามีหน้า อ๋อ
ไม่
นี่นี่เอง
ให้ฉันล้อมึงสิ
ลูกหมีไปไหนไม่ได้ไม่ได้หลงพระพีพรหรอก
หลงใครอ่ะ
หลงอีนี่แหละ
อ้าวเขาเก็บกดมานานแล้วมึงไม่ยอมเป็นเมียเขา
หนูเป็นแค่ตัวกันเฉยๆ
จัดการเลย ระแวง
จะเปรียบคุณพลสุริยา
บ้าง
เขาเหมือนอาชา ชั้นดี หากใคร จะจับเอาไปขี่
โอ้โห
เพราะม้าตัวนี้กำลังห้าว
กำลังห้าวกำลังห้าว
ไม่ใช่ม้าเทศแต่พี่เขาม้าไทย ถึงแม้ไม่ใหญ่ แต่ยาว
มันรู้กันทั้งของพี่มัน โอ้โหโอ้โห อาหา
ไปไงอ้าวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เนี่ย
นี่มึงพกซื้อเมืองทรงเมืองมาด้วยเหรอ
มึงทำอะไรเนี่ย
พี่พกมาด้วยเหรอเนี่ย
ไวโอเลต
ไปไหนต้องเอาไปด้วย
มึงทำอะไรต่อ
เขาเรียกหู โอ้โหยาวด้วยกองโอ้โหกอง
อะไรของมึง
จะเปรียบ มองไม่เห็น
มึงเล่นลิเกมากี่ปีอะ ไอ้กอนแค่นี้มึงจำไม่ได้เหรอฮะมึงต้องมากลางหน้าเวทีมันอายเขาไหมลิเกมาตรฐานใครก็ทำกันอย่างนี้
นี่แก ทำเล่นเมื่อคืนถึงไม่ว่าเลย
ทำไม
นี่เพิ่งเล่นครั้งเดียวนอกนั้นผู้ชนะติดชิดเชื่อได้ไหม
ไอ้ปากมังลาย
มึงร้องอ่ะมึงจะเข้าข้างกันใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอกู
อีนิดนึง เห็นหรือเปล่าเห็นไหมอีกหน่อยหน่อย
จะเปรียบ จะเปรียบสุริยา เป็นอย่างอื่น
พอดีเป๊ะ
เขาเปรียบ เป็นปืน รุ่นใหญ่
อย่าเข้ามาใกล้นะกูกลัว มาเทียบออกไปกูกลัว
ถ้ายกมันขึ้นเป็นมัดเลยนะ โอ้โหถ้ายกมันขึ้นเป็นมัด
แหมลำเก่งเกินไอ้เกนักลำ
มึงลำอะไรจัง
สุริยา
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย ขยับไปอย่าเข้ามาใกล้
เขาเปรียบ เหมือนปืนจุดใหญ่
โอ้โหมอหลุดเดี๋ยวเก็บไว้ดี
ให้มันเรียบร้อย
ทำไม
จะเปรียบ นางเอ เป็นเตาไฟ ที่คอยเอาปืนใส่ เตาเผา
โอ้ย
พ่อสุริยา
ไอ้ลีลาเยอะ
เขาบอกตื่น ไม่ยอมให้ปืน ขาดเตา
แม่ ไอ้เที่ยว เฮ้ยจับมือหน่อยสุดยอดเลย กูมา
เดี๋ยวลุยมัน
ไอ้กวักไอ้ มาคอยเห่า
นี่มึงลุมกูเหรอ
กูกวางอีหอย เฮ้ยมึงคอยเห่า
ว่า
จะตามหาวถึงหอย อะไรอะอะไร
ทำเสียงหอยเห่าให้ฟัง
ไอ้จ๋า หอยนี่มาสายพันธุ์เดียวกับหมาใช่ไหม
มันใกล้ๆบ้า มันชื่ออีหอยเอาแล้วกูลอง
ชี้ให้มันหาก่อนอย่ามาชี้ใกล้เดี๋ยว
ไอ้กวางอีหอย เฮ้ยมึงมาคอยเห่า จะขอสามหาวถึงหอย
ไม่
มีทั้งตัวใหญ่ ตัวย่อย
บ้านเมืองเยอะ
วังกูสักหน่อยโน้มน้าว มีทั้งหอยหลอดหอยโลม มีทั้งหอยขม หอยแครง
โอ้กูรู้แล้ว
ว่าหอยเป็นผู้ เฮ้ยมันคงจะแพง ใช่กูจะแกล้งเอามากา
เสียงแห้งแล้วว่ะ
แต่หอยของมึง มันเหม็นหืน ถ้าเอาไว้ค้างคืนเหม็นคาว อีหอยเน่าอีหอยเน่า กูด่าซะหอยระเบิดไปเลย
โอ้โหสามคน
เปลี่ยนอุปมา อุปมา
เดี๋ยวไม่ยอมร้องไม่เลิก หลายเก่ง
ว่าสุริยา เหมือนเหยื่อ ปลาซิวปลาสร้อย อร่อยเหลือ เพราะบัว ลงเนื้อเน่าเน่า แม่ปลา สลิดถ้าปลาติดเอาเบ็ด แม่ปลาสลิดถ้าปลาติดเอาเบ็ดจะลองว่าเข็ดไม่เอา
เป็นไง เป็นยังไง
ให้รู้ซะบ้างให้รู้ซะบ้าง
ดารณี ดารณี อย่าดารณี
เอาเฮ้ย ดารณี เฮ้ยเอาดารณีเฮ้ย
ดารณี
เหลือนี่ตัวเดียวแล้วอ้าว